แล้วก็ลักษณะเหตุการณ์เป็นอย่างนี้
เราได้รับแจ้งจากหอเมื่อเวลาทีเขาเอง ประมาณ25 นาทีเนี่ยเขาก็ วิทยุแจ้งหอว่ามีเหตุการณ์เสียเท่าไหร่ คนป่วยนะเนี่ย ใช้แต่ว่ามีอาการหมดสติ ข้างก่อน นะฮะเพื่อช่วยเหลือฉุกเฉินก็ไปถึงแพทย์เรียบร้อยแต่
อาการพอทราบไหมว่าปลอดภัยยังไม่เสีย
ไม่เสียแล้ว ล่าสุดเสียแล้ว คือเบื้องต้นมันก็มีแค่นี้แหละคือจริงไม่มีอะไร แต่ว่าพอมันไปเป็นข่าวแล้วมันดู
เสียท้าย